배우 차은우라고 합니다. Why don't you tell our guest a little more about yourself?
แฟนๆเซอร์ไพรส์กันทั้งโซเชียลค่ะ เมื่อเห็นชาอึนอูปรากฏตัวในงานกาล่าดินเนอร์ของการประชุมสุดยอดผู้นำความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก สองพันยี่สิบห้า จัดที่ประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา หลายคนถึงกับร้องว้าว เพราะชาอึนอูหล่อทะลุกล้องจริงๆค่ะ ในชุดสูทเรียบหรูสง่างามสุดๆ และพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ตามรายงานข่าวระบุว่า คณะกรรมการเตรียมการประชุมสุดยอดผู้นำ เอ พี อี ซี ได้ส่งคำขออย่างเป็นทางการไปยังกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อขอความร่วมมือให้ชาอึนอู ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ทหารมารับหน้าที่พิธีกรในงานนี้ และกระทรวงก็อนุญาตอย่างเป็นทางการ เพราะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมผลประโยชน์ของประเทศชาติ และการปรากฏตัวครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์พิเศษให้แฟนๆได้หายคิดถึง แม้จะอยู่ในกรม แต่ความหล่อ ความออร่า และความนุ่มนวลของชาอึนอู ยังคงเปล่งประกายไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะ ถ้าไม่บอกว่าอยู่ในกรม คงคิดว่าออกมาถ่ายซีรีส์แน่ๆเลย ทั้งหล่อ ทั้งเก่ง ทำเพื่อประเทศชาติ ครบเครื่องทุกด้านจริงๆเลยค่ะ สมกับสโลแกน ชาที่ดีคือชาอึนอูเท่านั้น
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN